ติดลมแล้วพี่น้อง ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว โอ้เมื่อยเมื่อย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มีแนวมาเล่น มีของเล่นใหม่ๆให้เบิ่ง คือเดี๋ยวซื้อว่าวมาครับได้เบิ่งว่าว เมื่อกี้ผมไปแล่นมาแล้วนะครับ เมื่อยแห้ง ไปทดสอบแล่นมา นี่ เดี๋ยวผมจะไปแล่นให้เบิ่งนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยติดลมแล้ว ติดลมแล้วครับพี่น้อง ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว เดี๋ยวมัดไปกัน พี่น้อง ว่ามันติดลมแล้ว เห็นบ่ล่ะ เห็นเนาะ คุณ ไม่ได้ถ่ายเบิ่ง ติดลมแล้วพี่น้อง ติดลมแล้ว ติดลมแล้ว โอ้เมื่อยเมื่อย เฮ้ย เฮ้ยมันขี่ลงมา เฮ้ย เฮ้ย มันสิลง เฮ้ย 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 ลงป่าเขา เฮ้ย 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 อย่าดิ อย่าดิ อย่าลงป่าเขาเพิ่นเด้ โอ้ ลงเบิดแล้ว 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 เฮ้ย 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 โอ้ หยังวะ ลงป่าเขาเลย เมื่อย ฮะ บาดนี้ เอาอีกสักรอบเบิ่ง ฮะ เอาใหม่บาดนี้พี่น้อง เอาอีกสักรอบ ถ้ารอบนี้บ่ติดลมนี่ก็คือกลับเลย เมื่อยแล้ว ผมแล่นมาอีกสามรอบแล้ว คือว่าล่ะ ว่ามันลำน้อย มันก็เลยติดลมยาก ถ้าลำใหญ่มันสิติดลมนี่ดึงคนขึ้นพุ้นล่ะ อันนี้มันลำน้อยโพด ถามหาลำน้อย ลำใหญ่กว่านี้ เพิ่นว่าบ่มีขาย มันเฮ็ดยากว่าซั่น ไว้เฮ็ดหลังปีใหม่ เดี๋ยวสิแล่นรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายก็สิไปหาเฮ็ดงานเนาะ เมื่อย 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 เดี๋ยวนี้เฮ็ดผม ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ ขึ้นแล้วเว้ย ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ เอาเดี๋ยว เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว มันค้างกกพร้าว ค้างกกพร้าวพี่น้อง เอาครับ สรุปแล้วก็คือว่าวมันลำน้อย มันลำน้อย มันเลยติดลมยาก ติดแป๊บเดียวมันก็ลงแล้ว มันบ่คือว่าวสนุว่าวใหญ่ เมื่อยแฮง โอ้ แล่นยามมื้อเว็นอีกต่างหาก สรุปแล้วคือว่าวมันลำน้อยโพด เลยติดลมยาก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอ้ เมื่อยแฮง <laughs> โดนแล่นเทื่อ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องนะครับ ผู้เข้ามารับชม เป็นช่องใหม่เพิ่งเฮ็ดช่องนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปหาขับแกร็บก่อน พุ้นนะ <laughs> ลอยงาน หนีงานแกร็บมา <laughs> บ่แม่นหนีดอก บ่เฮ็ด ปิดระบบไว้ซื่อ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หาเงินก่อน <laughs> บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวจะได้ เบิ่งว่ามันค้างกกไม้ กกพร้าว นี่ล่ะ พุ้นนะ ค้างกกพร้าว ปล่อยมันไปแหละ 40 บาทดอก ซื้อมาเล่น พุ้นนะ ค้างกกพร้าว ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว เดี๋ยวขอเวลาไปเฮ็ดงานก่อน บ๊ายบาย